ตรัยโศก เล่าเรื่อง พบพระธุดงค์ที่โป่งผี ประพันธ์โดยณทีไพร วันนี้สามพรานเพื่อนเกลอ พรานรบ พรานก้องและพรานเชนเข้าป่าเหมือนเช่นเคย โดยมีเป้าหมายคือหมูป่าหรือเก้งกวางสักตัว ทว่าน่าแปลก สามสหายเข้าป่าตั้งแต่เช้าจนดวงตะวันบ่ายคล้อย กลับไม่พบสัตว์ที่ว่าเลยแม้แต่ตัวเดียว ที่พอจะมีให้เห็นก็เพียงกระรอกกระแตและสัตว์เล็กน้อยเท่านั้น สามพรานปาดเหงื่อพวกเขาเข้าป่ามาลึกมาก แต่สัตว์ป่ากลับหายไปหมด ไม่ทราบว่าเกิดอาเพศอันใด โชคจึงไม่เข้าข้าง ตอนแรกทั้งสามตกลงกันว่าถ้าได้สัตว์ที่ต้องการจะเดินทางกลับบ้านทันทีทว่าตอนนี้แม้แต่ร่องรอยก็ยังไม่มีให้เห็น แต่ไม่ว่ายังไงสามพรานก็จะไม่ยอมกลับบ้านมือเปล่าเด็ดขาด พรานเชนถามความคิดเห็นว่าจะไปต่อหรือเปลี่ยนจุดหมายปลายทาง ฝ่ายพรานก้องหลังนิ่งคิดอยู่ครู่ก็ตอบด้วยคำถามทำนองว่า ถ้าไม่เดินลึกเข้าไปในป่านี้แล้วจะไปที่ไหน งั้นเราไปโป่งผีกันดีไหม ที่นั่นสัตว์ใหญ่ลงกินเยอะเลยทีเดียว พรานรบโพร่งขึ้น เขาพูดถึงโป่งผี พื้นป่าที่ไม่มีใครกล้าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง เนื่องจากต้องเดินทางไกลและป่าก็เต็มไปด้วยอาถรรพ์ต่างๆมากมาย เรื่องภูตผีปีศาจก็เป็นที่เลื่องลือ พรานชื่อดังทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ต่างเอาชีวิตไปสังเวยที่โป่งผีนี้หลายคน สัตว์ป่านะมีแน่ แต่ที่มีมากพอกันคือเรื่องลี้ลับทั้งหลายนั่นเอง หลังจากปรึกษาหารือกันอยู่ครู่ใหญ่ พรานทั้งสามจึงตัดสินใจเดินทางไปโป่งผี เพียงก้าวแรกที่ออกเดิน เครือเถาวัลย์ที่ทอดขวางทางเดินเคลื่อนตัวมาพันรอบข้อเท้าของพรานรบจนสะดุดหน้าคว่ำร้อยวันพันปีไม่เคยเกิดเหตุเช่นนี้กับพรานรบ สองเพื่อนพรานมองหน้ากัน อะไรบางอย่างกำลังส่งสัญญาณเตือน อย่าไป อย่าไปที่โป่งผีเด็ดขาด ขณะที่สองพรานมัวแต่ครุ่นคิด พรานรบยักแย่ยักยันลุกขึ้นแล้วพูดเสียงดัง ถ้ามึงสองคนไม่ไปกูจะไปคนเดียว คนพูดเดินต่อโดยไม่หันมามอง พรานก้องกับพรานเชนทำอะไรไม่ได้นอกจากรีบเดินตามไปทันที พรานหนุ่มทั้งสามใช้เวลาเดินทางเกือบ2 ชั่วโมงก็เข้าเขตโป่งผี อากาศมืดครึ้มด้วยเมฆหนาและป่าทึบ สามพรานต้องเดินอย่างระมัดระวัง เพราะเส้นทางรกเรื้อ อีกทั้งพุ่มไม้น้อยใหญ่มีหนามแหลมคม บางทีอาจมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ มดหรือแมลงที่เป็นอันตรายซ่อนตัวอยู่ ยิ่งเดินเหมือนยิ่งหลงเข้าไปในดงลับแล ความมืดเริ่มโรยตัวลงปกคลุมจนสามพรานไม่สามารถทำห้างได้ทันเวลา พวกเขามองหาที่พักชั่วคราวที่สุดก็เจอลานหินซึ่งสูงจากพื้นประมาณ 3-4 เมตร มีเนื้อที่เพียงพอสำหรับกางผ้าใบกันน้ำค้าง มีก้อนหินสูงต่ำเรียงตัวกันคล้ายบันไดให้ปีนป่ายขึ้นไปโดยง่าย ห่างจากลานหินเพียง2 เมตรมีน้ำตกเล็กๆไหลผ่าน สามารถตักน้ำดื่มน้ำใช้จากที่พักได้โดยไม่ต้องลงมาด้านล่าง สามพรานแบ่งหน้าที่กันทำงานพรานก้องไปหาฟืนมาก่อไฟพรานรบกางผ้าใบ พรานเชนรับหน้าที่หุงหาอาหาร ต่อให้เป็นพรานไพรใจฉกาจแต่เมื่อมาอยู่กลางดงลึกขนาดนี้ก็มีหวั่นใจกันบ้าง พรานก้องเดินหาฟืนรอบบริเวณที่พักน่าแปลกนักที่มันไม่มีกิ่งไม้แห้งเลยสักกิ่งเดียว เขาจำเป็นต้องเดินไกลออกไปอีกจนกระทั่งเห็นกองไม้แห้งกองหนึ่งอารามดีใจจึงรีบปรี่เข้าไปใกล้ แต่แล้วก็ต้องชะงักขนลุกวาบไปทั่วทั้งตัว เมื่อเห็นว่าใต้กองไม้แห้งมีกระดูกขาวโพลนหลายชิ้น ไม่แน่ใจว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือกระดูกสัตว์ แต่ยามนี้ฟืนหายากพรานก้องจำใจต้องหอบกิ่งไม้แห้งจากกองกระดูกกลับไปที่พัก พรานเชนหิ้วหม้อสนามและกระบอกไม้ไผ่ตรงไปยังบริเวณข้างน้ำตก ขณะก้มลงตักน้ำเกิดมีวัตถุสีดำบางอย่างเคลื่อนไหวไปมาให้เห็น มันไม่ใช่สาหร่ายไม่ใช่ใบไม้แห้งแต่เป็นเส้นผม พรานเชนมองนิ่งตั้งจิตแล้วร่ายคาถาเป่าพรวดลงไปในน้ำ ทันทีนั้นเส้นผมสีดำพลันหายวับไปกับตา เมื่อเข้าเขตโป่งผีพรานเชนและพรานก้องต่างเจอการทักทายและข่มขวัญกันทั่วหน้าแล้วพรานรบหรือจะหนีพ้นขณะที่ลงมือกางผ้าใบเหมือนมีใครมาเป่าลมหายใจเย็นจะเยือกรดต้นคอแทนที่จะกลัวพรานรบกับหงุดหงิดเปรยเชิงสบถ ผีหาอะไรหลอกไร้สาระแน่จริงก็มาช่วยกันกางสิวะ ดึกดื่นน้ำค้างลงรถหัวจะได้มีที่หลบ เมื่อต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเป็นที่เรียบร้อย สามพรานหนุ่มก็มานั่งล้อมวงกินมื้อค่ำพร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้กันฟัง อันวิสัยพรานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนย่อมแสดงให้เห็นถึงอาถรรพ์ของโป่งผีไปไม่ถึงใจกลางโป่งยังเจอขนาดนี้ใครใจไม่แข็งคงล้มเลิกกลางคัน คืนนี้สามพรานไม่จัดเวรยามด้วยมองว่าลานหินนั้นสูงพอจะป้องกันอันตรายได้อีกอย่างพรานคือมนุษย์จำพวกที่นอนไวตื่นเร็ว หากมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็จะรู้สึกตัวทันที คืนนี้ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นสามพรานจึงได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เช้าวันรุ่งขึ้นสามสหายออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ ไม่มีการดื่มกาแฟหรือกินอาหารเช้าด้วยซ้ำ ด้วยมีความรู้สึกว่าบางอย่างกำลังรออยู่ในที่สุดสามพรานก็เดินทางมาถึงโป่งผีซึ่งเป็นโป่งขนาดใหญ่ สภาพโป่งอุดมสมบูรณ์มีรอยเท้าสัตว์ลงมากินดินโป่งมากมาย เมื่อเห็นแบบนั้นต่างก็พากันยิ้มเต็มหน้าด้วยความหวังว่าจะได้สัตว์ใหญ่กลับบ้านมันอยู่แค่เอื้อมเท่านั้น พวกเขาช่วยกันทำห้างใกล้โป่งผีเลือกเอาต้นไม้ที่ใหญ่และเหมาะพอเพราะคืนนี้จะส่องสัตว์ที่ลงมากินดินโป่งอาหารวันนี้คือมาม่ากับปลากระป๋อง ซึ่งกินเพียงมื้อเดียวเท่านั้นเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นห้างก่อนตะวันสิ้นแสง พรานรบนั่งพิงไม้ใหญ่ที่อาศัยกิ่งก้านสาขาผูกห้างโดยหันหน้ามองโป่ง พรานก้องนั่งข้างพรานรบสายตามองไปยังจุดเดียวกัน ไม่ทราบอะไรดลใจให้ลืมการเสกคาถากั้นเขตแดนพรานเชนรู้ตัวและทำท่าจะลงไปทำภารกิจแต่เพื่อนทั้งสองห้ามไว้ พรานเชนรู้สึกไม่สบายใจนักพรานก้องและพรานรบบอกว่าช่างมันคนเราลืมกันได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สู้แค่ตายเท่านั้น สามสหายนั่งนิ่งรอสัตว์ลงมากินดินโป่ง มีแต่พรานเชนเท่านั้นที่กระวนกระวายใจอยู่เงียบๆเสียงหมาหอนโหยหวนมาแต่ไกลสายลมเย็นเยือกพัดมาเป็นระยะต้นไม้เล็กๆเอ็นไหวคล้ายเปรตกำลังเยื้องย่างเข้ามา เสียงใบไม้หวีดหวิวเหมือนเสียงกรีดร้องของผีป่านับร้อยนับพัน ทันใดนั้นสามพรานก็มองเห็นช้างโขลงหนึ่งเดินลงมากินดินโป่ง ทว่ามีช้างงายาวตัวหนึ่ง วิ่งเข้ามาเอาหัวกระแทกกับต้นไม้ที่พรานทั้งสามใช้ทำห้างจนสั่นไหวอย่างน่ากลัว พรานก้องสะบัดและโหนตัวขึ้นไปนั่งบนกิ่งเหนือหัว พรานลบและพรานเชนต่างก็หาที่เกาะเช่นเดียวกัน ช้างตัวนั้นชูงวงแหงนหน้ามองคนทั้งสามแผดเสียงร้องดังรั่น พรานเชนเล็งปืนใส่พรางตะโกนว่า ถ้ามึงไม่ไปกูยิงมึงแน่ มันไม่ยอมหยุด ยังคงกระแทกต้นไม้สุดกำลัง พรานเชนยิงขู่ดังก้องป่าเฉียดขาช้างเกเรไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นเจอเข้าแบบนี้ช้างตัวนั้นก็ล่าถอยทันที สามพรานถอนใจอย่างโล่งอก จากนั้นไม่นานช้างป่าโขลงนั้นก็เดินจากไป ทุกคนจึงลงมานั่งอยู่บนห้างและนั่งรอใจจดใจจ่อต่อไปแม้จะรู้ว่าคงไม่มีหวัง โป่งคงไม่มีสัตว์ลงมากินดินแล้วเสียงปืนเมื่อครู่คงทำป่าแตกไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงร้องดังมาตามลมเป็นเสียงคล้ายคนกำลังเจ็บปวดทรมาน ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินกระย่องกระเร่งมาที่ต้นไม้ ร่างกายของเขาผอมเกร็งแคะแกร็นเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกผมเผ้ายุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงเสื้อผ้าขาดวิ่น เขาเดินกุมท้องตัวงออยู่ตลอดเวลา ช่วยลุงด้วยหนุ่มลุงปวดท้องเหลือเกิน ท้องลุงเป็นอะไร พรานก้องตะโกนถามขณะเดียวกันก็ปลดห้ามไกลเพราะรู้อยู่แล้วลุงคนนั้นเสียยิ้มจนเห็นเขี้ยวขาวแหลมคมดวงตาแดงก่ำลุงถูกเสือกัดจนไส้ไหลนะ <laughs> พูดจบลุงผีก็ปล่อยมือออกจากท้องลำไส้เน่าเฟะไหลออกมากองกับพื้นเป็นภาพที่ชวนสยดสยองและชวนอาเจียนไปพร้อมกันพรานก้องยกปืนขึ้นยันบาเดียวใกล้ทันที ลุงผีกรีดร้องแล้วหายวับไปกับตาสามพรานถอนใจด้วยความเบื่อหน่ายการล่าสัตว์คืนนี้คงจบลงแล้วเสียงปืนดังลั่นสองครั้งติดกันขนาดนี้สัตว์ที่จะหาญกล้าเดินมาเข้าทางปืนเห็นจะมีแต่ตัวที่หูหนวกเท่านั้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาอีกแล้วทว่าสามพรานคิดว่าเป็นเสียงผีจึงไม่สนใจ ช่วยด้วยโยมช่วยอาตมาด้วย เสียงแหบพร่าเบาหวิวดังมาจากภิกษุรูปหนึ่ง ที่กำลังคลานออกมาจากพุ่มไม้สภาพของท่านน่าเวทนามาก คราวนี้พรานลบเล็งปืนใส่เพราะคิดว่าเป็นเสือสมิงแปลงตัวมา พระรูปนั้นรีบโบกมือแล้วตะโกนเสียงแหบว่า อย่ายิงนะอย่ายิง อาตมาเป็นคนจริงๆไม่มีใครเชื่อพระที่ไหนจะมาอยู่กลางป่าลึกดึกดื่นเช่นนี้ร้อยทั้งร้อยเป็นผีทั้งนั้นพระรูปนั้นบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็ให้ลงมาดูแต่ไม่มีใครลงไป ขืนลงไปก็คงเข้าทางมันตะครุบเป็นอาหารเท่านั้นเอง ทางที่ดีนอนพักเอาแรงตัวใครตัวมันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ส่วนสมิงแปลงในคราบพระก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นจะอยู่จะตายก็เรื่องของมัน เช้าวันรุ่งขึ้นสามพรานตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจ เพราะใต้ห้างมีร่างภิกษุนอนนิ่งอยู่พรานเชนรีบปีนลงต้นไม้มาดูเป็นคนแรก ภาพตรงหน้าคือพระหนุ่มเมื่อคืนนี้รูปร่างผอมบางจีวรสีม่วงขาดวิ่นตามเนื้อตัวมีแต่บาดแผลถึงกระนั้นก็ยังมีความลังเลจึงกลั้นใจแตะชีพจรท่านดูปรากฏว่ายังเต้นอยู่ท่านเป็นคนไม่ใช่เสือสมิง ทั้งสามยังช่วยกันปฐมพยาบาลจนท่านรู้สึกตัว พรานรบส่งน้ำให้ท่านดื่ม ขอบใจมาก ท่านพึมพำเสียงแผ่วแล้วแนะนำตัวว่าท่านชื่อพระอาจารย์วิทย์ท่านกับหลวงตารุณเป็นพระสายป่าธุดงค์ผ่านมาทางนี้เห็นว่าเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมจึงตกลงกันว่าจะอยู่ที่นี่สัก3 เดือน แต่เรื่องไม่เป็นอย่างที่คิดท่านกับหลวงตารุณนั่งสมาธิไม่ได้เลยเนื่องจากถูกผีป่ารบกวนยามค่ำคืนก็กรีดร้องโหยหวนบางครั้งก็มาเดินวนเวียนรอบกลดที่พัก บางครั้งก็มาให้เห็นในสภาพหน้าขนลุกขนพอง ครั้นแผ่เมตตาให้ก็ไม่รับอีก วิญญาณบาปหนาจนไม่สามารถช่วยให้หลุดพ้นจากสภาพน่าเวทนาได้ แล้วหลวงตาลุนอยู่ไหนละท่าน พรานเชนถาม พระอาจารย์วิทย์ถอนใจแล้วบอกว่า เมื่อคืนถูกรบกวนอย่างหนัก พวกผีป่าหลายตนกรีดร้องขับไล่ให้ออกไปจากพื้นที่ของมัน แต่หลวงตาลุนยังนั่งสมาธิอย่างตั้งใจ ท่านอยากปลดปล่อยวิญญาณผีป่าเหล่านี้ แต่ผีป่าไม่รับผลบุญที่ท่านแผ่ให้ พวกมันยืนล้อมท่านไว้ จังหวะนั้นเกิดมีช้างตกมันสองตัววิ่งมาพอดี พระอาจารย์วิทย์สติแตกวิ่งล้มลุกคลุกคลานเพื่อเอาชีวิตรอด โชคดีที่หนีทัน แต่ร่างของท่านก็มีแต่บาดแผลอย่างที่เห็น ทั้งถูกหนามแหลมคมขีดข่วน ถูกหินบาด ถูกรากไม้ทิ่มตำ หลวงตารุณน่าจะนั่งสมาธิอยู่ที่เดิม พวกโยมช่วยอาตมาตามหาหลวงตาทีเถอะ ท่านเป็นพระอาจารย์ของอาตมาเอง พระอาจารย์วิทย์ขอร้องเสียงเหนื่อยอ่อน ดวงตาของท่านมีแววเศร้า เสมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาผู้ชราภาพ พรานทั้งสามรับปากด้วยความเต็มใจ จากนั้นพระอาจารย์วิทย์จึงพาสามพรานเดินทางไปตามหาหลวงตารุณ เนื่องจากพรานทั้งสามมีอาคมแก่กล้า ประกอบกับพระอาจารย์วิทย์เองก็มีฌานสมาบัติพอสมควร การเดินทางตามหาหลวงตารุณจึงใช้เวลาไม่นาน ในที่สุดทุกคนก็เดินทางมาถึงบริเวณที่พระอาจารย์วิทย์และหลวงตาลุนปักกลดอยู่ ทว่าสภาพกลดสองหลังฉีกขาดดุดรุ่ย ทำให้ทุกคนเริ่มไม่สบายใจ ทันทีนั้นก็มีเสียงหัวเราะชวนสยองดังขึ้น <laughs> พวกมึงกลับมาหาที่ตายใช่ไหม เสียงถามแหบพร่าผ่านเชนไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาพนมมือว่าคาถาแล้วตบเปรี้ยงกลางอากาศ ทันทีนั้นบังเกิดเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจากนั้นทุกสรรพสิ่งก็เงียบสงบ ไอ้ผีสารเลวคิดดีทำดีไม่เป็นก็เป็นผีเฝ้าป่าต่อไปเถอะมึง พรานเชนด่าผีเพื่อนทั้งสองพยักหน้าเห็นด้วย พระอาจารย์วิทย์ใจจดใจจ่ออยู่กับหลวงตาลุนอย่างน้อยก็ไม่มีเศษเนื้อให้หวั่นใจ ทุกคนเดินแถวหน้ากระดานเพื่อค้นหาหลวงตาชราภาพพร้อมส่งเสียงร้องเรียกไปด้วย เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงภาพมหัศจรรย์พันลึกก็ปรากฏแก่สายตา หลวงตาลุนนั่งสมาธิอยู่บนโขดหิน ทุกคนเร่งเข้าไปหาท่านด้วยความดีใจ ทว่าพอมาถึงตัวท่าน ต่างก็ต้องนิ่งเงียบน้ำตาซึม เพราะหลวงตาลุนนั่งตัวแข็งปราศจากลมหายใจเสียแล้ว พระอาจารย์วิทย์กับสามพรานก้มลงกราบหลวงตาด้วยความเสียใจ ต่างปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีกับร่างของท่าน ไม่ต้องห่วงสังขารของอาตมาหรอก ปล่อยเอาไว้เป็นอาจารย์ใหญ่ให้พวกผีป่ามันดู เพื่อจะช่วยเตือนใจให้พวกเขาสำนึกได้บ้าง เสียงแผ่วเบาเจือด้วยความเมตตาดังขึ้น พระอาจารย์วิทย์กับสามพรานประนมมือด้วยความซาบซึ้ง อันจิตเมตตาของหลวงตารุณสมกับเป็นสานุศิษย์ของพระพุทธเจ้าโดยแท้ จากนั้นทุกคนก็ก้มลงกราบลาท่าน พระอาจารย์วิทย์กับสามพรานเดินออกจากป่าอาถรรพ์ทันที พอจะก้าวเท้าพ้นเขตโป่ง ก็มองเห็นหมูป่าสองตัวกับเก้งอีกหนึ่งนอนตายเรียงกัน พระอาจารย์วิทย์บอกว่าสัตว์สามตัวนี้ถูกช้างตกมันวิ่งไล่ พวกมันวิ่งมาสิ้นใจตรงนี้ พวกมันหมดเวรหมดกรรมแล้ว หลังจากพูดจบท่านก็สวดมนต์อุทิศกุศลผลบุญให้ดวงวิญญาณของสัตว์ทั้งสามตัว ฝ่ายสามพรานก็ดีใจที่จะได้ลาภก้อนใหญ่กลับบ้าน เมื่อเดินทางพ้นโป่งผี พระอาจารย์วิทย์ก็ขอแยกทาง ท่านจะธุดงค์ต่อไปเท่าที่แรงกำลังยังมี ท่านอวยพรให้ทั้งสามพรานจงโชคดี พรานทั้งสามกราบลาท่าน แล้วแบกสัตว์ที่ได้มุ่งหน้ากลับบ้านฟ้าหยาด จากที่คิดว่าจะกลับบ้านมือเปล่า กลับโชคดีได้สัตว์ที่ต้องการเกินความคาดหมาย ไม่ผิดหวังที่มาโป่งผี มันเป็นโป่งแห่งความอาถรรพ์จริงๆ